ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ชาวต่างชาติก็ยืนกันแบบ
เรา
สวยงามมาก
เราเราคือบ่หยุด
คนนี้เขาไม่รู้หรือเปล่า
คุยโทรศัพท์อยู่
ใช่ เขาคุยโทรศัพท์อยู่เขาน่าจะยังไม่รู้ แต่คนอื่นคือหยุดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ และก็ต่างประเทศค่ะ มาพบกับน้องขวัญสาวสะหวันนะเขตอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาสวนลุมพินีนะคะ ทุกคน น้องขวัญจะพาพาพี่พี่ เอฟ ซี มาดูภาพบรรยากาศตอนแรงอ่าเย็นๆนะคะ ทุกคน คือยำๆบรรยากาศดีมาก นี่นะคะทุกคน จุดนี้ก็คือจะเป็น โอ้ ก็จะเป็นด้านหน้าของสวนลุมนะคะ ด้านหน้าของสวนลุม นี่ ว้าว บรรยากาศคือสดชื่นนะคะทุกคน สดชื่น อืม คนเยอะมาก ตอนเย็นๆ คนเขาจะมาเดินเล่นสวนลุม ออกกำลังกาย สุดยอดทุกคน คือคนไทยรักสุขภาพนะคะทุกคน คนไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะคะ รักสุขภาพมาออกกำลังกายกัน คือแบบเยอะมาก น้องขวัญเห็นแล้ว โอ้โห อยากจะมาออกกำลังกายด้วยเลย แต่ว่าเสียดายเนาะ น้องขวัญไม่มีเวลานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง สิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะทุกคน จะถึงเวลาเคารพธงนะคะ เคารพธงชาติ ที่ชาวไทยได้ทำตลอดมานะคะทุกคน เป็นการเคารพประเทศชาติหรือว่าเคารพ คือไม่มีประเทศไหนนะคะ ที่ทำเหมือนประเทศไทยนะคะ ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะเคลมประเทศไทยไปได้ เพราะว่ามีประเทศเดียวที่ทำแบบนี้นะคะทุกคน อย่างประเทศลาวเนาะ ประเทศน้องขวัญก็คือทำแค่ครั้งสองครั้ง อาทิตย์ละสองครั้ง จันทร์กับศุกร์นะคะทุกคน แต่ประเทศไทยคือทำทุกวันนะคะทุกคน โอ้ ดูสิทุกคน ดูสิ วิ่งกันเยอะมาก มาออกกำลังกายกันเยอะมากจริงๆเลยอ่ะ ว้าว คือได้บรรยากาศมากทุกคน ตอนนี้อากาศคือเย็นมาก เย็น ลม กาก็เยอะมากเลยอ่ะ อีกาก็เยอะ ว้าว ทุกคนดู บรรยากาศดีมาก ดู ตอนนี้ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงเวลานั้นแล้วนะคะทุกคน เวลาที่น้องขวัญบอกว่าชาวไทยจะเคารพนะคะ หรือว่าไม่ใช่แค่ อ่า คนไทยนะคะทุกคน คือชาวต่างชาติก็ทำไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คนไทยนะคะ ชาวต่างชาติเขาเห็นเรา เขาเห็นชาวไทยยืนเคารพธงชาตินะคะ ก็ทำตามนะคะทุกคน นี่แหละคือคนต่างชาติทุกชาตินะคะ น่ารักมาก น่ารักตรงที่ทำตามกฎระเบียบของประเทศไทย แล้วก็ไม่แหกกฎนะคะทุกคน คือถึงเวลาเขาก็จะ อ่า เนี่ยกำลังเริ่มแล้ว เริ่มแล้วทุกคน นี่ชาวต่างชาติเยอะจริงๆเลยอ่ะ ว้าว ชาวต่างชาติหลายแห่งทุกคนเอ้ย ป๊าดโธ่เขาเจ้ามาแต่ทางไหนเนาะหลายแท้เด็กน้อยก็มีเด็กน้อยก็มาปั่นจักรยานเล่นทุกคน โอ้โหคุณจักมาแต่ทางใดทุกคนจ้าช่วยด้วย นี่หรือประเทศไทย ว้าว คันเป็นจั่งซี้อยู่บ้านเฮาก็คือสิเป็นงานบุญงานหยังเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็คือบ่แม่นงานบุญนะ แต่คนหลายออกกำลังกายกันแบบว่าคึกคักเนาะ คนรักสุขภาพก็ออกกำลังกายกันหลายหลายเบิ่งเต็มเลยทุกคน ไปทางนั้นทางนี้เนาะแบบว่าคนหลายแฮงโอ๊ยไม่อยากมองกล้อง
สาวลาวสวยเกิน
กลัวแตก ไม่เอา
โอ้ยมันงามแล้วมันเป็นอย่างดอก
ไม่เอาไม่เอา
สวยแล้วก็ไม่อยากมอง
ไม่เอา ไม่เอา
มีแต่คนสวยมาก
ไม่เอา ไม่เอา
สบายดี
ไม่สบายดี
เอฟ ซี น้องขวัญนะคะ
สบายดี สบายดี เอฟ ซี น้องมิมี่อุ้ยใกล้แล้วทุกคน
ได้ได้ได้โอเค
ว้าว
สวย
สวยมาก
ไม่น่า
ดู แน่ใจนะสวยอ่ะ ไม่สวยนะระวัง
อ๋อ
เริ่มแล้วกำลังจะเริ่มแล้วทุกคน
วันนี้หยุดชะงักใช่ไหมเหมือนที่เธอว่าวันนั้น
ใช่ใช่ เอฟ ซี บอกว่า น้องขวัญพูดบอกว่า หยุดชะงักก็คือหยุด
หยุดเคารพคือ
ขยับไม่ได้ ใช่เคารพธงชาติ โอ้โห มาแล้วทุกคนดู
วันนี้เราเรามาเกือบหกโมงเนาะ
ใช่ใช่
พอดีนี่เคารพธงชาติเลย
เกือบหกโมงค่ะมา
จะมาหอดเทิงเลย
บ่ หยุดชะงัก
คุณจะนั่งเหมือนว่าแล้ว
ยืนนิ่งยืนนิ่ง เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ชาวต่างชาติก็ยืนกันแบบ
เรา
สวยงามมาก
เราเราคือบุยุทธ
คนนี้เขาไม่รู้หรือเปล่า
คุยโทรศัพท์อยู่
ใช่เขาคุยโทรศัพท์อยู่เขาน่าจะยังไม่รู้ แต่คนอื่นคือ หยุดนะคะทุกคน โอ้ มิมี่ พร้อมกันเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด บางคนนะคะเขาไม่รู้นะคะเขาก็จะไม่หยุด
ว่าใส่ใส่หูฟังแล้วไม่ได้ยิน
ถ้าบางคนรู้เขาก็หยุด ใช่ใส่หูฟัง เด้ไปแล้วทุกคนไปแล้ว โอ้โหเป็นยังไงน้องมิมี่
เห็นแล้วหยุดชะงักกันเลย
เห็นแล้วใช่ไหม คือ มีความแบบว่า เอ่อไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมีความพร้อมกันเนาะพร้อมใจกัน
เคารพ
หยุด
ค่ะ
ทุกชาติเลย โอ้โหน้องขวัญน้องขวัญถ่ายแล้วน้องขวัญไม่อยากจะ ไม่อยากจะกลับเลย
ทำไมคะ
อากาศเย็น
เนาะวันนี้เย็นมากอากาศดีดี
ใช่ อากาศดี
ลมเย็นดี
เสียดายเรามาเรามาไม่มีคู่นะ
โอ้ยเย็นอย่างนี้ขู่มี
เอาอย่างมีคู่เนาะถ้าหาคู่แบบว่าเออ ถ้า คู่ที่แบบว่า งุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันนะโอ้ได้เลยอ่ะ
ไปไหมข้างใน
โอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอด มาเยอะมากเลยทุกคนดู
วันทุกวันนี้เลยเนาะ
แม่น
เรามาวันนั้นก็เยอะ
ทุกอาทิตย์เลยอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เขาประกาศ เขาประกาศว่าห้ามดูดบุหรี่
และให้ระมัดระวังในการเดินและวิ่งเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการค่ะ ประชาชนที่นำรถเข้ามาจอดภายในลานจอดรถนะคะ
อืม
ล็อก ประตูให้เรียบร้อยไม่ควรนำทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถ
หยุด สาวๆเลิกงาน
จอดรถพร้อมคันกรุณาปลดล็อกเบรกมือปลดเกียร์ว่างไว้เพื่อให้รถที่อยู่ด้านในสามารถขับออกได้
โอ้โห
สำหรับรถจักรยานยนต์โปรดอย่านำของมีค่าไว้ที่รถหรือใต้เบาะรถเพื่อป้องกันทรัพย์สินสูญหายจากมิจฉาชีพ
เยอะจริง
โปรดใช้ประตูเข้าออกให้ถูกต้องและช่วยกันรักษาความสะอาดภายใน
นี่นี่นี่ เยอะมากดู
เอารถเพิ่นเฮ็ดหยังเธอหั่น
ลานจอดรถด้วยนะคะ
ฮะ
สวนลุมพินีขอขอบคุณผู้ใช้
รถเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
ไหน
บริการทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณ
เนี่ยรถสีดำๆน่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่ใช่รถใหญ่อ้าวเธอมาก่อนเธอไม่เห็นเหรอ
เออ
โอ้โห คนเยอะมากจริงๆนะ
เออเยอะมากวันนี้เยอะจริง
ข้างในมีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ปกติเย็นทีเดียวอะเห็นอาจจะตัวไหนในใจ อ๋อ หลาย
อ้าวทำไมเขาไม่ยกขึ้นดีๆล่ะ
ไปทางไหน ข้างในไหมข้างในก็ไปอีกไหมหรือยังไง
เราจะไปทางไหนกัน
ดูดิคนเยอะมากวันนี้นะไปเลย
เออแปลกๆเนาะ
เพราะว่าวันวันนี้อากาศดีทุกคน
ทำไมคนเยอะจัง
วันนี้อากาศดีมาก แล้วก็บรรยากาศแบบลมเย็นสดชื่นเลย
โอเค เดี๋ยวจะ
ดูน้องวรรุษนะไม่ทัน
ไม่ทัน น้องวรนุชนอนแล้วตอนนี้ นี่นะคะ ทุกคนคือนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่น้องขวัญได้ถ่ายให้เห็นนะคะ คือบรรยากาศดีแล้วก็เข้ามาแล้วรู้สึกว่าหายใจสะดวกสบายมากเลยนะทุกคน
มาผ่อนคลายทุกคน
ใช่นี่
ถ้าใครอยากมาผ่อนคลายก็
บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ
สวน
ทุกคน
เลยนะคะ
นี่ น้องขวัญจะให้ดู มีแต่ตึกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ที่บ้านน้องขวัญไม่มีแบบนี้นะ ที่บ้านน้องขวัญไม่มีแบบนี้นะ คือ สวนลุมนี่ก็จะเป็นสวนหนึ่งที่ ชาวต่างชาติชอบมาเดินเที่ยวชมไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนคือ นิยมกันมาเยอะมาก โอเคนะคะ ทุกคน ฝากเข้าไปติดตาม ช่องขวัญสาวสวรรค์นาเขตนะคะ แล้วก็ ติดตามน้องมิมี่นะคะ ทุกคน
สาวลาวด้วยนะคะ
น้องมิมี่สาวลาว คนสวยนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตาม ทุกช่องทุกช่องทางของน้องขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ เฟซขวัญสาวลาวนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องขวัญก็ขอขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ